เมื่อมีคนเปรียบเทียบคริสเตียโน โรนัลโดกับลิโอเนล เมสซี่ว่าเหมือนโกคูกับเบจิต้าในสนามฟุตบอล คืนหนึ่งผมนั่งไถมือถืออยู่ดีๆ ก็เจอคลิปหนึ่งเด้งขึ้นฟีด ไม่ใช่คลิปยิงประตู ไม่ใช่ไฮไลท์ฟุตบอล แต่เป็นคำพูดของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่มีนามว่านิโคลัส เปเป้ อดีตปีกของอาร์เซนอลคนที่เคยแบกค่าตัวมหาศาล วันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว แต่หยิบเอา2ชื่อที่โลกฟุตบอลเถียงกันมาเกือบเป็นระยะเวลา 20 ปีขึ้นมาเปรียบเทียบ นั่นก็คือคริสเตียโน โรนัลโดและลีโอเนล เมสซี่ และเขาไม่ได้เปรียบเทียบแบบธรรมดา เขาหยิบเอาโลกของดราก้อนบอลแซดมาเล่าและเทียบให้ทุกคนเข้าใจฟังไปง่ายๆ แบบที่แฟนบอลฟังแล้วต้องเงียบไปพักหนึ่ง เปเป้เขาบอกว่าโรนัลโดให้สัมภาษณ์บ่อยมาก และมักพูดถึงเมสซี่อยู่เสมอ มันทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่เบอร์ 2 ไม่ใช่เบอร์ 1 หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นรองลีโอเนล เมสซี่ แล้วเปเป้ก็ถามคำถามหนึ่งคำถามที่คนทั้งโลกเข้าใจได้ทันที นายรู้จักดราก้อนบอลแซดกันใช่ไหมโรนัลโดน่ะมันคือเบจิต้าเจ้าชายแห่งเผ่าไซย่าคนที่ฝึกหนักทุกวันซ้อมจนเลือดออกผลักตัวเองจนเกือบพังโรนัลโดน่ะมันคือเบจิต้ามันไม่เคยยอมรับว่ามีใครเก่งกว่ามันแม้แต่ในวันที่มันแพ้มันก็ยังเชื่อว่าถ้าฉันฝึกหนักกว่านี้ฉันต้องชนะส่วนลีโอเนล เมสซี่น่ะหรอเขาคือโกคูอย่างแท้จริงคนที่ดูเหมือนไม่ได้พยายามไม่อวดไม่พูดไม่บ่นไม่เบ่งแต่พอถึงเวลาสู้จริงระดับพลังมันกระโดดไปอีกมิติแบบที่คนรอบข้างได้แต่ยืนมองและตรงนี้แหละที่ผมคิดอยู่นานเพราะถ้าเรามองให้ลึกเมสซี่กับโรนัลโดไม่ใช่แค่ต่างกันเรื่องสไตล์แต่มันต่างตั้งแต่วิถีมองฟุตบอลโรนัลโดฟุตบอลคือชัยชนะสำหรับโรนัลโดฟุตบอลคือการแข่งขันคือการพิสูจน์คือการเป็นที่สุดและการเป็นที่หนึ่งตำแหน่งของเขาในสนามไม่เคยซับซ้อนเขาเล่นปีกเขาคือกองหน้าและที่สำคัญเขาเล่นตำแหน่งตัวจบสกอร์บอลต้องมาหาเขาเกมต้องสร้างเพื่อเขาคนเดียวและเขาจะตอบแทนด้วยประตูเหล่านั้นอีกมากมายเกือบจะ 1,000 ประตูโรนัลโดคือผู้เล่นที่ถ้าเกมไม่ไหลฉันจะยิงเองเขาคือคนที่เปลี่ยนร่างกายเป็นมนุษย์กายเป็นอาวุธฝึกจนเร็วขึ้นฝึกจนกระโดดสูงฝึกจนแข็งแกร่งกว่าคนอื่นเขาไม่รอพรสวรรค์เขาสร้างด้วยตัวเองส่วนลีโอเนล เมสซี่ฟุตบอลคือภาษาเมสซี่ใช้ฟุตบอลไม่ใช่การพิสูจน์แต่มันคือภาษาเขาไม่ได้คิดว่าต้องยิงกี่ประตูต้องชนะใครเขาคิดแค่ว่าบอลควรไปตรงไหนเพื่อนจะวิ่งอย่างไรพื้นที่ตรงนั้นควรจะใช้ตอนไหนเมสซี่ไม่ได้ต้องการตำแหน่งเขาคือ playmaker เล่นปีกก็ได้ false nine ก็โดนหรืออะไรก็ได้ที่เกมต้องการบอลกับเขาเกมจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับการหายใจของลีโอเนล เมสซี่เมสซี่คือคนที่ทำให้ฟุตบอลมันดูง่ายไปเลยจนคุณลืมไปว่าแท้จริงแล้วการที่จะเล่นแบบลีโอเนล เมสซี่ได้มันยากมากแค่ไหนจุดที่หลายๆคนเถียงกันไม่มีวันจบคนชอบเถียงกันว่า ใครยิงเยอะกว่า ใครได้แชมป์มากกว่า คนนั้นแหละเก่งกว่า แต่จริงๆ แล้วพวกเขาไม่ได้แข่งกันในสนามเดียวกัน โรนัลโดแข่งกับขีดจำกัดร่างกายของตัวเอง เมสซี่เก่งกับขีดจำกัดของเกมฟุตบอล ถ้าวัดแบบโหดๆ ถ้าต้องการประตูความเด็ดขาดผู้นำที่ยืนหน้าสุดคุณต้องเลือกคริสเตียโนโรนัลโด แต่ถ้าคุณต้องการเกมที่ลื่นไหล การสร้างสรรค์แบบดีเยี่ยม คนที่ทำให้เพื่อนเก่งขึ้น คุณต้องเลือกลีโอเนลเมสซี่ แล้วทำไมเบจิต้าถึงหงุดหงิด เปเป้พูดไว้ประโยคหนึ่งที่โคตรจริง เบจิต้ามักหงุดหงิดอยู่ภายในใจไม่ต่างจากคริสเตียโนโรนัลโดที่ข้องใจมาโดยตลอดว่าทำไมไอ้เปียกนี่มันนำหน้ากูอยู่เรื่อยเลยวะ เพราะสำหรับคนที่ฝึกหนักแทบตายมันยอมรับยากเมื่อเห็นคนที่ดูเหมือนไม่พยายามแต่กลับเก่งกว่า และนั่นแหละคือความเจ็บปวดของเบจิต้าเหมือนกันกับคริสเตียโนโรนัลโดที่พยายามแทบตายฟุตบอลโลกเขาก็ไม่ได้ลีโอเนลเมสซี่เป็นคนปาดเหงื่อได้ไป ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีก่อนคริสเตียโนโรนัลโดเคยบอกไว้ในรายการของพิสมอร์แกนว่าฟุตบอลโลกคือความฝันสำหรับการเล่นฟุตบอลของผม แต่ 4 ปีปัจจุบันฟุตบอลโลก 2026 ในปัจจุบัน 4 ปีที่แล้วเมสซี่ได้ไปแล้วคริสเตียโนโรนัลโดกลับกอกและพูดไปว่าฟุตบอลโลกไม่ใช่ความฝันของผมอีกต่อไป คุณเตะบอลไม่กี่นัดแล้วคุณยอมรับหรือว่าการได้ถ้วยฟุตบอลโลกมันจะทำให้คุณเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดและนั่นแหละคือความเจ็บปวดของเบจิต้าเหมือนกับโรนัลโด สุดท้ายแล้วใครเก่งกว่าคำตอบอาจไม่ใช่ชื่อใครเลย เพราะคนหนึ่งคือนักฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบจากการฝึก อีกคนหนึ่งฟุตบอลที่มีชีวิตถ้าไม่มีโรนัลโด เราคงไม่รู้ว่ามนุษย์สามารถฝืนร่างกายได้ไกลแค่ไหน เขาเกือบ 40 ปี แต่ตอนนี้เขาเล่นเหมือนคน 20 กว่า เพียงแค่เท่านั้น ถ้าไม่มีเมสซี่เราคงลืมไปว่าฟุตบอลสามารถสวยงามได้มากขนาดนี้เลยเหรอวะ คืนนี้ผมปิดมือถือแล้วคิดอยู่ประโยคเดียว โชคดีแค่ไหนแล้วที่เราเกิดทันได้ดูทั้งโกคูและเบจิต้าในสนามฟุตบอลจริงๆคริสเตียโนโรนัลโดและลีโอเนลเมสซี่กับศึกเอลกลาซิโกที่ยาวนานกว่า 10 ปีเรอัลมาดริดปะทะกับบาร์เซโลนาชัยชนะและความพ่ายแพ้ที่ไม่มีวันจุดจบสองคนนี้คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลก เราไม่ต้องเถียงกันก็ได้ว่าเขาสองคนนี้ใครมันจะเก่งกว่า เราแค่เชียร์ในแบบที่เรารัก คุณรักเมสซี่ คุณก็เชียร์เมสซี่ คุณรักคริสเตียโนโรนัลโด คุณก็เชียร์โรนัลโด ไม่จำเป็นต้องมาแซะกัน แล้วเราไปสนุกกันกับฟุตบอลโลกปี 2026 ครั้งนี้คุณเชียร์ใครก็ไปมันกว่าเดิมกับ Thenu Football ปี 2026 เราจะกลับมาแน่นอน